สวัสดีครับมาพบกับโทนี่นะครับ วันนี้โทนี่พาทุกคนมาเยี่ยมชมที่ดินแบ่งล็อกขายนั่นเองนะครับ ที่ดินแปลงที่แบ่งล็อกขายเนี่ยอยู่ในเขตของอำเภอเมืองนะฮะ ตำบลสันผีเสื้อนั่นเองนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับเข้าไปยังโรงเรียนนานาชาติ nis เนี่ยเพียงแค่ สาม นาทีเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปยังรวมโชคมอเนี่ยเพียง ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เข้าในตัวเมืองเนี่ยไม่ได้ว่าไกลเลยครับ สิบห้า นาทีนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ และพิเศษนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ครับได้รับรางวัลจากจังหวัดด้วยนะครับ ว่าเป็นพื้นที่สีขาวที่ไม่มีโจรขโมยเลยนะฮะทุกคน แล้วก็คนที่มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของเนี่ยค่อนข้างที่จะสกรีนนะครับ ทุกคนที่มาซื้อที่ดินตรงนี้รับรองเลยนะครับว่าท่านจะได้เพื่อนบ้านที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีสังคมแห่งคุณภาพนะครับ เพราะส่วนใหญ่คนที่มาซื้อที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหมอเป็นอาการนะครับ และเฟสหนึ่งเนี่ยก็ขายเกลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เฟสสองนี่คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เฟสสองเนี่ยเริ่มการเปิดขายแล้วนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย วา สองร้อย วานะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกจิ้มได้เลยนะครับ ว่าต้องการแปลงใหญ่แปลงเล็กนะครับ แปลงหนึ่งไร่ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่นะครับอยากจะดูผังนะครับยังไงโทนี่เนี่ยขอส่งให้ทาง inbox หลังไมค์แล้วกันนะครับ ขอสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวโทนี่ยินดีที่จะให้รายละเอียดข้อมูลให้ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาที่ดินนะครับ อันนี้ทุกแปลงเลยนะครับ เริ่มต้นที่วาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเองนะครับ ราคานี้ถ้าตามราคาข้างเคียงเนี่ย เช็คแล้วนะครับ ราคาเนี่ยข้างเคียงเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน อัพจนถึง สองหมื่นห้าพัน แน่นอนเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อ เก็งกำไรซื้อลงทุนนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ เพราะถือไม่เกิน สี่ห้า ปีเนี่ยราคาที่ดินเนี่ยพุ่งขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้ราคาที่เปิดขายเนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดค่อนข้างมากเลยเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูวิวนะครับดอยสุเทพ ซึ่งตอนเช้าที่ผมมาถ่ายเนี่ย ก็เป็น มีหมอกด้วยนะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นอากาศค่อนข้างดีนะครับ ใครที่ต้องการที่จะสร้างบ้านพูลวิลล่านะครับ ก็สามารถที่จะสร้างได้นะครับ ตรงนี้ผมเคยบวกลบคูณหารแล้วนะครับ ค่าที่ดินบวกค่าก่อสร้างเนี่ยสามารถที่จะ ปล่อยเช่ายิวนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย สามหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น ได้เลยนะครับ ในโซนนี้ ผมโทนี่การันตีให้เลยนะครับ แล้วก็การันตีลูกค้าให้ด้วยนะครับ อันนี้จะพามาดูในโครงการนะครับ ถนนในโครงการเนี่ยกว้างถึง เจ็ด เมตรเลยนะฮะ ไฟฟ้ามีแล้วนะครับ จะสังเกตไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะฮะ น้ำนี่ก็เป็นน้ำของประปาภูมิภาคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันมีน้ำจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ ผมจะพาทุกคนเดินดูยังบริเวณรอบๆนะครับ ซึ่งที่ดินบางแปลงเนี่ยก็ถูกขายถูก ซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือโซนที่กำลังเปิดใหม่นั่นเองนะครับคือโซนที่สร้างถนนนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับใครที่สนใจอยากจะได้ผังนะครับก็ผมโทนี่เนี่ยจะทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับถ้าใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับยังไงก็รีบเลยนะครับที่ดินลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยมีออกมาได้บ่อยๆนะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะซื้อเก็บนะครับเผื่ออนาคตเนี่ยอยากจะขึ้นมาอยู่ทางเชียงใหม่ที่ดินแปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมโทนี่การันตีให้เลยนะฮะอ่านี่นะครับก็จะให้ดูว่านี่นะครับเป็นประปาภูมิภาคของแม่ริมเลยนะครับซึ่งใครที่สนใจนะครับก็ inbox มาถามโทนี่ได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ